สวัสดีในรายการมาเราชีวิตครับมันจะมาเล่นเกมคชั่นกันนะครับ เราไม่ได้เล่นกันมานานนะไม่ได้เจอกันมานานนานนะครับ เป็นอาทิตย์ได้ละมั้งครับ ได้เจอกันเนี่ย นะ ได้เจอกันนานนานเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ก็เรียนนะครับ ก็ไม่ค่อยได้แคสนะ ไม่ค่อยจะแคสเลย ตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ อะไรนะ อะไรนะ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  อะไรนะอะไรนะ60 60 62นะฮะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่ จะไปเล่นกัน เล่นด่าน2นะครับ หาด่าน2เล่นได้ไหม ด่านดีกว่าด่านโลกฮีโร่เคมี มาเล่นเลยนะครับ น่าได้แต่ผมไม่อยากได้นะครับ ผมขี้เกียจเติมนะครับ ฮีโร่หนึ่งคนนะครับ ดูฮีโร่ดีกว่า นี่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 ตายซะตาย ทหารไกลเลยฮะ โอเคครับก็ขออภัยเรื่องกันด้วยนะครับเราไม่เจอกันนานนานนะฮะ โอ้โหไม่เจอกันกี่วันแล้วล่ะ เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง แหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ แหลกก็คือแหลกครับ แหลกก็คือแหลกนะ ชิบหายแล้วกู ไม่อยากเป็น ไปสัตว์ไม่ต้องเยี่ยวกันเลย อย่างนั้นไอ้หนู ได้ นี่ครับชุดกระมังโลช่วยนะครับ เองไป เกิดไม่อยากตายก็หนีไป อย่างนั้นไอ้หนู ไปเลยไปเลยไม่เสียอะไรคนขอไปด้วยนะครับ นะครับนะครับบักเข้าไป บอกว่ามีเสียงอะไรแล้วก็ขอไปด้วยนะครับ จะ ตัวตังกระมังเต็ม ขายฮีโร่ได้แล้วแย่ ตายแน่มึง ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ Sorry sorry โอ มาได้ไงวะ ว้า โอ้ยมันก็ถูกเก่งจังเลยนะ เราไม่อยู่ครับเราไม่อยู่นะครับ วิธีกระจายปิดด้วย3 2 1เรียบร้อยครับ ใครเป็นครับ ใครได้เป็นหรือเปล่าครับ ไม่ได้เป็นอย่าเลยครับ ไม่ใช่โอชิกินทีไม่ใช่โอชิกินทีไม่ใช่โอชิกินทีก็ไม่ใช่โอชิ ไม่เจอกันนานเลยครับไม่เจอกันนาน นาน ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนาน ผมอยาก แบบว่าไปตรงนี้ ข้างในนั้นยังไงวะ ไปไม่ได้อะ โอ้โหเยอะแล้วเนี่ยเรา เราหา กัดจินเปิดเองนะแล้วก็ให้ไป ฉันไปเท แล้วชนะอีกแล้วนะครับ ชนะไปไหนจะชนะไปไหน เราสู้ไปจะปล่อยชีวิตเราไป ไม่โดนเว้ย มันยังให้ตายไป เตะ ถึงได้ไงวะ ถึงได้ไงวะฮะ โอเค นี่ เออตายแล้วครับ โอเคออกเลย โอเคครับใครโอ้ยอย่าเพิ่ง มีโปรโมชั่นด้วยเหรอ อ๋อโปรโมชั่น มันซื้อไม่ได้แล้วสินะ โอเคครับใครตาคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับก็บ๊ายบาย